สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สีมงคลนี้จะมีสีส้ม สีดำ และสีแดง เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข ห้า เลข หนึ่ง เลข ศูนย์ เลข เก้า และเลข หก เมื่อจัดเป็นชุด สาม ตัวได้ดังนี้นะคะ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งหก หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หก ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าห้า เก้าหกห้า เก้าหกหนึ่ง และ หกห้าศูนย์ เมื่อจัดเป็นชุด สอง ตัวได้ดังนี้นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งหก ศูนย์เก้า ศูนย์หก และ เก้าหก สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค นอกจากนี้เลขที่บิลค่ะ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ที่มีแจ้งมาในวันนี้ สองตัวท้าย สามตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง สอง หนึ่ง หก สาม เจ็ด ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ สองสี่สามแปดหนึ่ง ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ บุญกฐินบุญมะป่าบุญวัดบุญโรงพยาบาลมูลนิธิต่างๆ ถ้ามีการโอนเงินทำบุญไปเลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ และนอกจากนี้อายุคนรัก คนที่คุณรักมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะ อายุเต็มอายุย่างของเขา สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร หกห้าหนึ่งเก้าสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท หรือถ้าคุณมีหมาแมวที่แสนรู้ให้มันคาบเลขหรือเขียนเลขให้ก็ได้นะคะ และนอกจากนี้ สองตัวท้าย สามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางวันนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งแปดเก้าสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนวันพุธกลางคืนจะฝันแม่น ตีเลขจากความฝัน ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย และนอกจากนี้หากคนวันพุธกลางคืนมีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน หนึ่งแปดห้าสองเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้เลขที่บ้าน บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้ ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะ คือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส หนึ่งศูนย์สามหกสอง ท่านที่เกิดในวันศุกร์ สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซน ถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ และนอกจากนี้เลขที่บ้านนะคะ บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้ก็เป็นสื่อนำโชค ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ เก หนึ่งสี่สามแปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะ และนอกจากนี้นะคะถ้าคุณแม่มีเลขจากแม่ตะเคียนแม่นางไม้นะคะเลขนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมมงคลวันเสาร์หนึ่งสองสี่ห้าเก้า นะคะเวลาซื้อนะคะซื้อเก้าก็ต้องซื้อหกซื้อหกก็ต้องซื้อเก้าด้วยนะคะวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทั้งวันนะคะสวัสดีค่ะ